สวัสดีครับแฟนๆ Superbike ทุกๆคนนะครับวันนี้เรามาเอาใจสาวกสายแต่งกันหน่อยนะครับวันนี้เราอยู่กับรถที่เป็นกระแสที่สุดในตอนนี้เลยนะครับสำหรับการตกแต่งนะฮะกับ Honda ADV350 นะครับถือว่าเป็น SUV Bike ตัวใหม่ล่าสุดนะจากทางค่ายปีกนกแต่แน่นอนครับวันนี้เรามาเอาใจสายตกแต่งนะครับ Modify ตัวรถคันนี้นี่ต้องบอกเลยนะว่าก่อนที่จะมาแต่งเป็นแบบนี้เนี่ยนั่นคือรุ่น Urban Racing Edition นะมีเพียงแค่ท่อโยชิมุระนะที่ติดมาจากโรงงานแต่วันนี้เนี่ยมาอยู่กับสำนักกิมพระราม3นะครับที่ทำการจัด fitment นะทั้งตัวรถการทำสีตกแต่งระบบเบรกอัปเกรดทุกอย่างเนี่ยใหม่หมดทั้งคันเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าคันนี้จะเป็นไงติดตามมาได้เลย ก่อนอื่นเลยนะต้องเรียกได้ว่าแต่งเกือบจะทั้งคันเลยที่มีการเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเดิมทีแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยเป็นสีแดงด้านนะครับเป็น Urban Racing Edition ที่เป็นกลุ่มแรกนะที่รับรถมาและทางเจ้าสำนักก็รับรถคันนี้ต่อมาด้วยนะแน่นอนครับเจ้าของคันนี้เนี่ยเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะครับก็เลยให้เป็นโปรเจกต์คันนี้ว่าทุเรียนซิ่งนะครับเพราะว่าสีเหลืองเนี่ยที่มาที่ไปนี่แน่นอนเลยอย่างที่ผมบอกมันคือสีของทุเรียนเลยนะครับทางเจ้าของเองก็มีการ request นะมาทางสำนักกิมพระราม3ว่าต้องการให้รถคันนี้เนี่ยออกมาเป็นสีเหลืองรวมไปถึงการตกแต่งนะครับชิ้นดำต่างๆเนี่ยมีการเลือกใช้เป็นคาร์บอน Kevlar นะโดยคาร์บอน Kevlar นะครับที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะครับมาจากสำนัก JR Carbon เนี่ยตั้งแต่หัวจรดท้ายนะเก็บทุกจุดที่เก็บได้เลยนะครับแค่นี้นี่สำหรับผมก็ถือว่าที่สุดแล้วนะครับสำหรับการ ทำสีด้วยนะครับการเลือกใช้วัสดุคาร์บอนเข้ามาเสริมความหล่อทำให้ดูสวยลงตัวมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงทางร้านกิมพระราม3เองนะครับมีการจัด fitment นะตัวรถใหม่ทั้งหมดเลยด้วยการโหลดโช้คอัพด้านหน้าที่เป็นโชว่าเนี่ยนะครับให้มีขนาดต่ำลงนะประมาณ3นิ้วถึง3นิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับเดิมทีแล้วเนี่ยเป็นโช้คอัพ sub-tank อยู่แล้วนะครับก็ได้มีการอัปเกรดระบบโช้คอัพมาเป็น Öhlins นะครับพร้อมกับมีการปรับแต่งให้มีความยาวเนี่ย400มิลลิเมตรเพื่อที่จะให้มันรับกับทางด้านหน้านั่นเองนะครับทำให้ fitment ตัวรถเนี่ยดูสวยแล้วก็ดูลงตัวมากขึ้นสำหรับตัวโช้คอัพหลัง Öhlins นะครับที่อัปเกรดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมีการตกแต่งเสริมความสวยงามเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยตัวปรับสีฟ้านะครับจากทางสำนักกิมพระราม3เนี่ยรวมไปถึงการ setting setup ใหม่ทั้งหมดเลยทั้งน้ำมันโช้คอัพด้านหน้านะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวโช้คอัพด้านหลังนะครับให้มีความนุ่มหนึบแล้วก็ใช้งานได้เต็มระบบดูลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะในส่วนของตรงนี้ นอกจากในส่วนของ ระบบช่วงล่างอย่างตัวโช้คอัพไปแล้วเนี่ยนะครับก็ยังได้มีการอัปเกรดนะครับในส่วนของระบบเบรกตัวล้อตัวยางนะครับให้มีความหล่อมากยิ่งขึ้นขับขี่ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นเรามาเริ่มในส่วนของเบรกด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับที่มีการอัปเกรดระบบเบรกเข้ามานั่นคือตัว Brembo M4 Monoblock นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็เป็น Brembo เหมือนกันถ้าเราเรียกภาษาชาวบ้านแล้วเนี่ยนะครับก็คือ Brembo ปักข้างนะครับมี2ลูกสูบนะครับทั้งหน้าและหลังเนี่ยนะครับที่เป็น Brembo เนี่ยคาลิปเปอร์ตรงนี้เนี่ยก็เลือกใช้ในส่วนของสีดำนะครับมาพร้อมกับจานเบรกด้านหน้า floating หมุดสีฟ้าจากคามุยที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย300มิลลิเมตรนะก็คือมีขนาดจานที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นรวมไปถึงในส่วนของตัวล้อนะครับสีฟ้านะที่เป็นล้อฟอร์น้ำหนักเบาจาก MK Factory มีดีไซน์แบบ6ก้านเนี่ยสวยงามแล้วก็เบาแล้วก็ทนทานมากยิ่งขึ้นและแน่นอนเลยนะครับอัพไปทุกอย่างแล้วส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือยาง Pirelli Angel Scooter นะครับต้องถือว่าเป็นยางที่ยอดนิยมเลยนะที่ Scooter หลายๆคันเนี่ยต้องเลือกใช้ยางตัวนี้และแน่นอน Angel Scooter รีดน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเรามาดูในส่วนของชุดแฮนด์บนกันบ้างนะครับแน่นอนครับมีการปรับทำสีใหม่หมดเลยนะครับชุดแฮนด์ด้านบนเนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีออกเทาๆตอนนี้ทำการพ่นสีเป็น powder coat ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นสีดำทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงมีการถอดการ์ดแฮนด์ออกทำให้ดูซิ่งขึ้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้นพร้อมกับการอัปเกรดตัวปั๊มกระทุงด้านบนนะครับที่เป็น master pump ครบชุดเลยนะสำหรับ Brembo Italy Corsa Corta นะถือว่าเป็นกระทุ้งตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับจากทาง Brembo เป็นชุดแรกๆที่ใครๆก็ต้องนึกถึงเมื่อจะเปลี่ยนอัปเกรดระบบเบรกพร้อมกับการเลือกใส่ชุดแต่ง Not Titanium นะครับกระปุกใหม่สีชาพร้อมฝาปิด Daytona เนี่ยใส่เข้าไปให้ดูสวยลงตัวมากยิ่งขึ้นและแน่นอนครับสีต่างๆทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงเลือกใช้เป็นสีฟ้านะครับทำให้ดูสวยมากยิ่งขึ้นและสำหรับตัวชุดสายถักนะครับมีการปรับเปลี่ยนแบบยกชุดเลยนะครับเลือกใช้สายถักสีดำนะครับรวมไปถึงตัวหัวปรับต่างๆเนี่ยเป็นสีดำน้ำเงินนะให้คุมโทนทั้งตัวปั๊มตัวกระปุกเบรกนะครับโอ้โหทุกอย่างนี่คือดูสวยแล้วก็ลงตัวมากขึ้นรวมไปถึงคันนี้นะครับมีการใส่ตัวปลดไวจาก HYB ด้วยก็ถือว่าเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้ดูสวยแล้วก็ดูซิ่งมากยิ่งขึ้น แน่นอนเลยนะครับสุดท้ายทุกคนอยากรู้ budget สำหรับการแต่งคันนี้ทางเจ้าสำนักเองนะครับยังขออนุญาตไม่แจ้งงบค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าเจออะไรก็เสริมเข้าไปเจออะไรก็แต่งเข้าไปจับใส่หมดเลยใส่ทุกอย่างเลยต้องบอกว่าเยอะเหลือเกินนะครับแต่จากการคาดการประมาณไว้เนี่ยของแต่งคันนี้เนี่ยก็น่าจะเกือบๆจะซื้อรถใหม่ ADV ได้สักคันหนึ่งอันนี้เป็นการประมาณนะครับแต่บอกไว้เลยว่างบที่จ่ายไปเนี่ยคันนี้นี่ได้อะไรมาที่ ดีมากๆเลยนะครับ สวยกว่าเดิมหล่อกว่าเดิมนะครับ ที่สำคัญเนี่ยขี่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับการจัดสเต็ปนี้จัดชุดแบบนี้เข้าไปใส่สำหรับทาง Superbike เองนะ ต้องบอกไว้เลยว่าคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มแรกๆในประเทศไทยเลยครับที่แต่งได้สุดอีกหนึ่งคันนะแล้วก็เข้าตาแมวมองของทาง SuperBikeThailand มากๆนะครับกับโปรเจกต์ทุเรียนซิ่งจากกิมพระราม3นะครับสุดท้ายนี้ฝาก ADV คันนี้ไว้เป็นแนวทางการแต่งแนว racing ด้วยนะสำหรับใครที่เป็นสายตกแต่งแล้วเป็นคนที่ชอบโทนเหลืองนะครับเป็นคนชอบล้อน้ำเงินนะครับเป็นคนชอบสีน้ำเงิน บอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยติดตามได้เลยนะครับสามารถลอกการบ้านได้เอาไปแต่งได้นะครับเป็นแนวทางการแต่งได้ดีเลยนะครับสวยจบลงตัว แล้วคันต่อไปเนี่ยเป็นคันไหนนะสามารถติดตามได้ในช่องทางของ SuperBikeThailand ได้เลยนะฝากติดตามไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ